โอเคผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กินเที่ยวฮาเฮบายโจ Channel ครับผมเมื่อนี้ลุยซานเดินมาฮอดบ้านไอ้โจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
EP นี้ต้องเป็น EP พิเศษครับสำหรับคนที่มักกินเส้นที่เฮ็ดให้ <laughs> คนมักกินเส้นเข็ดเลยมื้อนี้เขามีมาม่าเผ็ดเกาหลีครับผมมีเผ็ดเกาหลีทั้งหมด10ห่อครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย10ห่อจะได้ทำไรเด้อ โอ้โห นี่แหละครับมาม่าเผ็ดเกาหลี10ห่อต้อนรับลูกอีสานเน้นๆ เดี๋ยวนี้มาต้มมาม่าครับผมมาม่าเผ็ดกัน สำหรับคลิปนี้กันที่เฮ็ดรับเสนอให้เบิ่งลงในช่องของวันธรรมดาของผมนะครับผมตอนคลิปกินไปเบิ่งช่องไอ้โจแล้วเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เบิ่ง ไปใส่กันต้มพร้อม มาม่าก็สิมีสองแบบ เป็นรสดังเดิมแล้วก็
อันไหนผิดก็กันเนาะ
คูณสองเพราะว่าดังเดิมเด้เพราะว่า
เนาะสีดำ
สีดำ
แซ่บแซ่บกว่าครับ
แซ่บกว่าครับ
สมมุตินี่กินเอาแซ่บเหรอครับผม
แม่น โหดร้ายกะ <laughs> บ่ไหว อัดตายได้ แต่ว่า10ห่อนี่บ่ธรรมดาเด้อ
บอกแบบเผ็ด พันสโคบิลมาลองดูล้านบ่
ล้านแล้วล้านสโคบิลแล้ว
<laughs>
มาเลเซียมันมีแบบสองออกมาเลยเด้อ
เอาแบบนั้นแล้วมาลองกินก็
แต่เจอตัวนั้นไปว่ามือนั้นกินได้2กล่องเอง ตายเลย แต่เจ้ากินอยู่จักกล่อง ตอนนั้น
สี่แต่เบิดสาม
มาสามวะ
แต่ก็บ่ได้กินหยังเลยรองท้องเลยโคตรโหด
เผ็ดอีหลีเนาะ ไอ้เขาคิดว่าเขาที่เฮ็ดกันยาวๆไปเลยเพราะว่า มันจะเป็น
เก้า
10ห่อไอ้ดีบ่
นั่น
เก้าแล้ววะอ๋อ
แต่แกมาม่ากับชนะแล้วครับ1 2 3 4 5 6คูณ
อันนี้
6ห่อ
10นี่น้ำซอสเขาครับ โอเคเรียบร้อย ไปปิดฝาแป๊บนึง ปิดฝาไปเลย รอแป๊บนึงครับผมให้เส้นมันเปื่อยนิดนึงเดี๋ยวเขาค่อยตั้งมาแล้วก็ผสมเนาะ ง่ายๆแต่ว่า <laughs> ตอนกินมันกินยากจังหน่อยเพราะมันหลาย
เขาจะใส่แต่นี่ซองเดียว10ห่อ
10ห่อใส่แค่ซองเดียว
<laughs>
Okay.
โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งเส้นกันครับผมนี่ต้มได้ประมาณ3 นาทีแล้ว
ทำซุกจะเป็นไงของเส้นตรงนี้อ๋อ
มันจะออกเหลืองๆน้อยๆแล้วมันจะยืดยืดยืดเลย อันนี้มันยังแข็งอยู่นี่ใส่บ่ได้มันสายเจ้ามันสายสูเนาะต้องเอานิ่มๆจังหน่อยผมหูอยู่ นี่
แต่เห็นเขาจะต้มแบบ โดนอยู่เด้
โดน ยืงอีหลีแล้ว <laughs> บ่สุก
แม่น
ช่องอื่นจะยากอีกแล้ว
Okay.
มาครับผมตอนนี้มาเบิ่งเส้นเขาโอ้โห
การเลย
อืดเต็มหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาเดี๋ยวโจจีทำการคีบออกมาเลย
หมอใหญ่เลยไหม
เดี๋ยวปิดไฟก่อน
น่ากลัวมาก
ไปคีบออกมาครับผมเดี๋ยวดูซานที่ทำการใส่ซอสเผ็ด ระวังเด้อตากล้อง วันนี้ได้อยู่ดอกประมาณ3 กิโลเพราะว่า
ดูครับ ที่การใช้ซอสเผ็ดแบบใหม่
โอ้ตัดทีละสองเลยวะ
โอ้สาม
สามเลยวะ
โอ้หอนได้ทีเมื่อกี้นี่ถือมือผมเนี่ย
โอ้โทษโทษโทษ sorry sorry
<laughs> ว้าสอนเดี๋ยวมันเก็บคนหลายอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
ตัดทีละสามเลยเด้อ
มันไหลลงหนาหัว เลย
สมความอยากแต่ว่ามักแต่ว่าเส้นนะ ส่วนที่มันเป็นอันนี้น้อยอาจสิบ่เอาที่มันแตก โอ้สุดยอดเลย แดงดีเถอะวะ
นี่ละต้องคอยตักแล้วก็เพิ่มเครื่องไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ สุดยอด
มันเขามันยังเขาเนาะ
หกแล้ว
หกแล้วบ่ อ๋อ
แดงแดงนะนี่นะโดนมือ
ถึงเมื่อแดงจริงๆเลยเหรอ โอ้มัน
พอละ
อันนี้หมดแล้วอันนี้มัน โอเคครับผมหมดไปที่เรียบร้อยครับแล้วแต่เส้นใยหน่อยๆมัน ไป
เก้าแล้ว
เก้าแล้วโอเค10
ถ่าย
ทำการค้นได้ที่นี่
ครับผม
คลุกเคล้าเลยครับ หอมไม่ดีว่ะ สีได้กันอยู่นะโอ้นู่นนี่ตัวซอสมัน มันฮ้อนเลยว่ะ โอ้พขนาดหน้าฝีมือลูกอีสานด้วยนี่ซ้ำนี่ <laughs> ไปเขาแกะเนี่ยใส่เขา นี่สุดท้ายครับผม
ขาวแล้วก็สลาย
งาขาว แล้วก็สลายหอมๆ ใส่เข้าไปเลย ใส่งานี่มัน ได้เพิ่มความอรรถรสได้ตัวเนาะแต่มันไม่กลิ่นหอมกับสลาย
หอม แซ่บเลยแหละ หมด
โอเคครับผมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับความเสื่อมความแซ่บเดี๋ยวไปจัดขึ้นโต๊ะสำหรับคลิปนี้ที่คนสำหรับชมในช่องมาทำผมก็ขอบคุณหลายๆเลยครับผมเดี๋ยวไปติดตามแซ่บๆกับช่องไอ้โจนะครับฝากช่องลูกสารด้วยเด้อ ไปครับ